นั่ง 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 เดี๋ยวแม่ให้กิน เดินไม่ได้ก็ไม่ต้องเดิน เดี๋ยว เดี๋ยว นั่งลง หนูเดินไม่ได้ก็ไม่ต้องเดินไงลูก สบายดีพี่น้อง มา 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 มาลมกัน เดี๋ยว เดี๋ยว นั่งลง นั่งลง หนูไม่ไหวแล้วนะ แม่ให้กิน นั่ง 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 นั่งดีๆ อีตนซาดจากหมาเจ้าของ มันเฒ่าหลายแล้วพี่น้อง บ่มีแฮงได้ ขาหลังมันบ่มีแรงแล้ว มันยืดบ่ได้ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ เอ้ย อย่างับมือแม่สิ ห่วย หิวจัด หิว โอ้ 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 ไหวบ่เนาะ นั่งลง นั่งลง เออ นั่งลง นั่งลง แม่ให้กิน นั่งลง พี่น้องเอ้ย หมาข้อยสิอยู่ได้จักมื้อเนาะ ไปซื้อหน้าอกไก่มาให้เพิ่นกิน เพิ่นกินข้าว เออ เดี๋ยว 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 เพิ่นกินข้าวบ่ได้ นั่งลงลูก นั่งลง เร็วๆ นั่งลง นั่งลง นั่งก่อน เออ นั่นล่ะ แม่ให้กินลูก แม่ให้กิน นั่ง เออ นั่ง อันซื้ออกไก่มาให้กิน แล้วก็บ่เอาหนัง ให้กินแต่เนื้อ อัน ย้านขนเพิ่นร่วง ไหวไหมนะ ขานะ ขาหลังสองขาไม่มีแรง ข้างหลังสองขาเฒ่าหลายแล้ว กินลูกกิน จะได้มีแรง เออ เอาข้าวให้กินไม่กินเนาะ กินไก่ไม่กิน ดีจังเลย เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆ กินลูก เดี๋ยวติดคอหนู กินแล้วอย่าอ้วกนะ อันเพิ่นเฒ่าหลายแหละ อันเพิ่นกินข้าวกินหยังล่ะ เพิ่นสิฮากหั้นนะ ก็เลยอันบ่อยากให้เพิ่นกินชิ้นใหญ่ๆ บ่อยากให้เพิ่นกัดกินเอง ก็เลยสิฉีกให้เพิ่นน้อยๆ แหน่หน่อยหนึ่ง เฒ่าหลายแหละ 11 ปีแล้วพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่ง อันย้านอันเพิ่นบ่อยู่นำเฮาละ อันคิดฮอด ถ่ายเก็บไว้เบิ่ง อ่ะลูก นี่ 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 แม่วางนั่นนะ นอนยังบ่ทันตื่น ผัวก็อันนั่นมาบอกให้เมียเบิ่งหมาให้แหน่ว่าซั่น อันหมาหั้นมันบ่มีแรงแล้วเพิ่นว่า อันเขาจะไปแล้วนะ อิหยังนั้น ดูนะ ดูว่าเขาไปยังไงอะไรเงี้ย อยู่กับเขานะ อิหยังแบบนี้ ให้เบิ่งว่าอันเวลาเพิ่นสิไปหั้นนะ ให้เบิ่งเพิ่น ให้อยู่นำเพิ่น ข้อยย้านอดใจบ่ไหว ข้อยสิได้นั่งไห้กับหมา คืออันหมาตัวเก่าข้อยเลี้ยงคู่กันกับตัวนี้แหละ เอามาทีหลังตัวนี้ เลี้ยงได้ปีกว่าๆ อันนั้นก็ลงท้องแล้วก็เสียนะพี่น้อง ข้อยก็เลยอัน โอ้ย เวลาเพิ่นอันสิเสีย อันเพิ่นทรมาน ทรมาน ข้อยนี่นั่งไห้แล้วไห้อีก ไห้แล้วไห้อีก จนเบิดมื้อ กว่าเพิ่นสิไปได้หั้นนะ ไปก็บ่หลับตาแหม ก็เลย โอ้ย สงสาร ก็เลยย้านแฮ่งโตนี้แฮ่ง เพราะว่าเพิ่นฮัก ก็เลยอันนั้น เฮาก็ฮัก ฮักหลายกว่าตัวนั้นอีก เพราะว่าตัวนั้นเพิ่งเอามาเลี้ยง อันนั้นก็อันเป็นหมาเขาเจ้าเลี้ยงไว้ล่ะ บัดนี้ อันอิหยังก็ เขาเลี้ยงบ่ไหว มันมีหลายโต ก็เลยไปเอามาเลี้ยงคู่กัน จักเป็นหยังเอาหมาตัวใดมาเลี้ยงคู่กันกับเพิ่นนี่ ทุกโตก็ตายเบิดเด้ อันอังเกอร์ข้างบ้านนั่นก็เอาให้ นี่แม่เอาให้ อังเกอร์ข้างบ้านเอาให้โตหนึ่งก็ตาย อันนั้นก็อันบ่แม่นเฮาเฮ็ดตายดอก อันพอดีตอนนั้นคบกับแฟนใหม่ๆหั้นนะ อยู่กับแฟนใหม่ๆล่ะ อันพอดีพาสปอร์ตหมด พาสปอร์ตหมดแล้ว อันละกลับบ้าน พวกข้อยละกลับบ้านกัน กลับไปลาวหั้น กลับบ้านกันละบัดนี้ อัน แล้วก็ให้อังเกอร์เลี้ยงไว้ให้คือเก่า อันนี้ก็คือกัน ให้อังเกอร์เอาข้าวให้กิน อิหยังให้กิน บัดนี้เพิ่นหั้นพัดเอากระดูกไก่หั้นนะ กระดูกขาไก่ กระดูกไก่อิหยังหั้นนะ ให้เพิ่นกิน แล้วบัดนี้อันกระดูกไก่มันไปบาดไส้เพิ่น อันนั้นก็ถ่าจนพวกข้อยกลับมาอาทิตย์หนึ่ง พวกข้อยไป กลับมาแล้วบัดนี้ มาฮอดปึ๊บ ข้อยก็บ่ได้สนใจเนาะ ก็คิดว่าอันมันนอนอิหยัง คือหมาคือมันบ่แล่นมาหาอิหยังจั่งซี้หั้นนะ ก็บ่ได้คิด มีแต่ผัวแหละ ข้อยเมื่อยหลาย ข้อยก็เลยเข้าไปนอนเลยหั้นนะ มาฮอด ข้อยก็ไปนอน หมดแล้วลูก หมดแล้ว หมด กินให้หมด อ่ะ อันนี้แม่เอาทิ้ง หมดแล้ว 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 อ่ะ นอน นอนลง ไม่มีแล้ว นั่งลง ก็เลยข้อยเข้าไปนอน ตื่นเช้ามาผัวก็เลยบอกว่า โตน้อยหั้นลักกี้ตายแล้วเด้อว่ะ ข้อยเอาไปฝังแล้ว ข้อยย้านเจ้าไห้ว่าซั่น ลักกี้ อันนี้ก็เผาแล้วแหละ แม่ขึ้นลงก่อนลูก จะไปไหน จะไปไหน ขี้ตาออกเต็มอยู่ เช็ด เช็ดก็ออก เช็ดก็ออก ก็เลยบ่อยากเช็ด เช็ดแล้วตาเพิ่นสิแดงหั้นนะพี่น้อง ตาลืมบ่ขึ้นแล้ว น้ำตาไหล จักหน่อยค่อยเอาทิชชู่มาเช็ดให้ นอนลงก่อน นอนลง บ่ต้องอ้วกได้ บอกเฮือน ใส่เฮือนแม่ น้ำบ่มี น้ำบ่ไหล ดู ขาวหลายแล้ว <laughs> หนังคอเหี่ยวหมดเลย อยากอาบน้ำให้เพิ่น แต่ว่าเพิ่นเมื่อยจั่งซี้ ก็เลยบ่ได้อาบให้เพิ่นพี่น้อง ขาหลังเพิ่นบ่มีแรงนะ เห็นบ่ เพิ่นนั่งแพะจั่งซี้ เพราะว่าอยู่ตูดเพิ่นมีเนื้อ คล้ายๆ เนื้องอกอีหยังน่ะ ขึ้นมาลูกส่ำพี้ ย้านเป็นย้อนเนื้องอกนั่นล่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะ บ่ได้ไปหาหมอ คลินิกอยู่ไสเพิ่นก็ปิดเบิด ก็ได้แต่เบิ่งกันจั่งซี้ไป เพิ่นย่างบ่ไหวละ ขาหลังเพิ่นบ่มีแรง เหลือแต่ขาหน้า เหนื่อยเหรอ ยืนหลายก็เมื่อย เพิ่นน่ะ ก็สิมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง เรื่องอยู่บ้านเนาะ เว้าเรื่องพี่เรื่องน้องอีหยังจั่งซี้หั้นนะ เพิ่นเว้าให้ข้อยว่า อีหยัง มาแต่งอีหยัง มาแต่งงานอยู่มาเลอีหยัง ก็คือบ่มีเงินบ่มีคำอีหยังจั่งซี้หั้นนะ คือบ่หา คือบ่เอาเงินเอาคำไปให้พ่อให้แม่ สร้างบ้านอีหยัง เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองอีหยังจั่งซี้หั้นนะ คือบ่อันนั่น บ่เอาเงินไปให้พ่อให้แม่สร้างบ้านสร้างซองอีหยังจั่งซี้ ข้อยว่า ข้อยก็มีปัญหาของข้อย ข้อยก็เลยว่า ทุกครอบครัวก็มีปัญหาของตัวเอง ก็เลยว่าจั่งซี้หั้นนะ ข้อยก็ว่า ข้อยบ่ได้มีเงินหลายพอปานนั้น ข้อยก็เลยว่า พอดีข้อยเว้าให้จั่งซี้เนาะ พอดีสิ้นปีนี้ข้อยก็ว่าสิกลับลาวหั้นนะ สิกลับไปเฮ็ดบุญให้น้องชาย น้องชายเสีย ก็เลยว่าสิกลับไปเฮ็ดบุญให้น้องชาย ข้อยก็เลยว่า เดี๋ยวสิ้นปีข้อยสิกลับบ้าน ข้อยก็เลยว่า เพิ่นก็เลยถามข้อย มีเงินหลายส่ำใดสิกลับมาหั้น ข้อยก็เลยว่า บ่มีหลายดอก ก็ส่ำไปเฮ็ดบุญให้น้องหั้นแหละ ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยก็บ่แม่นคนรวย ผัวข้อยก็บ่ได้รวย ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ มาเฮ็ดหยังว่าซั้น อายไทบ้านไทเมืองเพิ่นว่าซี้แหละ อิหยังไปอยู่เมืองนอกเมืองนา มาบ่มีเงินบ่มีคำสิมาเฮ็ดหยังว่าซี้แหละ มาก็ต้องเอาเงินมาหลายๆ ว่าซี้แหละ ข้อยว่า อันนี้เรื่องของข้อย ข้อยสิเมือเฮ็ดบุญให้น้องข้อย ข้อยบ่ได้เมือหาเจ้า ข้อยบ่ได้เมือขอเงินเจ้าใช้ ข้อยก็เลยว่า มาบ่มีเงินบ่มีคำสิมาเฮ็ดหยังว่าซั้น พี่น้องเอ้ย จั่งซั้นก็จั่งว่า ผู้เจ้ามีเงินมีคำ พ่อแม่เจ้าหั้น เจ้าคือบ่เคยเลี้ยง ข้อยก็เลยว่า ข้อยก็อยากเว้าไปจั่งซี้โลดแหล้วเนาะ ข้อยแม่นข้อยทุกข์ ข้อยว่า ข้อยทุกข์ แต่ข้อยก็ให้พ่อให้แม่ข้อย ข้อยมีข้อยก็ให้ พ่อแม่ข้อยเดือดร้อน โทรมาข้อยก็ให้ ข้อยมีน้อยข้อยก็ให้น้อย มีหลายข้อยก็ให้หลาย เถิงข้อยสิบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แต่ผัวข้อยก็ให้ข้อย ส่ำกินส่ำใช้ ส่ำสิจ่าย แล้วข้อยก็บ่ได้ไปไส เครื่องนุ่งเสื้อผ้าข้อยก็บ่ได้ซื้อ เขาให้ มือหนึ่ง เครื่องมือหนึ่งมือสอง เขาให้มา เขาซื้อ พี่น้องผัวข้อยซื้อให้ เสื้อผ้าจั่งซี้ อันนี้บ่แม่นเด้อ <laughs> อันนี้แม่นเสื้อแม่ข้อยให้ตอนปีใหม่สงกรานต์ พี่น้องเพิ่นซื้อให้ขาด พี่น้องเอ้ย <laughs> ให้สงกรานต์แม่ข้อยมา แล้วก็มาสุบัติสุมาอีแม่หั้นนะ แล้วข้อยก็เลย อีแม่ลาวบ่ใส่ ข้อยก็เลยเอามาใส่ ข้อยก็ใส่มาจักปีแล้วพี่น้อง ข้อยก็ใส่ ไผสิว่าเสื้อเก่าเสื้อขาด มึงคือใส่จั่งซี้ อยู่บ้านพี่น้อง บ่ได้ไปไส สิให้ข้อยแต่งโตไปไส แต่งโตอยู่บ้านข้อยก็บ่แต่ง แต่งหน้าทาปากข้อยก็ยังบ่อยากแต่ง เครื่องนุ่งของถือข้อยแต่ละปีข้อยบ่ค่อยได้ซื้อเครื่อง ข้อยสิซื้อก็มีแต่ช่วงตรุษจีน คริสต์มาสแบบนี้ เวลามีงานมีหยังข้อยจึงซื้อ ปีละเทื่อสองเทื่อ เพราะว่าข้อยบ่ได้ไปไส ข้อยอยู่แต่บ้าน เพิ่นให้เสื้อผ้ามา ข้อยก็นุ่ง ไซส์ใหญ่กว่าเสื้อข้อย ใหญ่ โตใหญ่แบบนี้ ใส่แบบนี้ ข้อยก็ใส่ เสื้อผ้าเขาแฮ่งมีแต่โตดีๆ ข้อยใส่ ข้อยบ่ถือ ไผให้หยังมาก็ นี่ กางเกงนี่เขาก็ให้มา ข้อยก็ใส่ ดีกว่าเอาเงินไปซื้อ ไผสิว่าข้อยทุกข์ข้อยยากก็อย่า ข้อยอย่างน้อยข้อยก็มีข้าวกิน มีเฮือนก็เฮือนเช่า อย่างน้อยข้อย เถึงเฮือนข้อยสิเช่า ข้าวข้อยสิซื้อกิน ข้อยก็บ่ได้ขอไผกิน ผัวข้อยหาเลี้ยง ละเว้าเรื่องอันพี่น้องมาเว้าให้ข้อยจั่งซั้น มาเฮ็ดหยังว่าซั้น ข้อยก็เลยว่าเรื่องของข้อย ข้อยเมือหาแม่ให้ข้อย ข้อยเมือเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ข้อย ข้อยเมือก็บ่ได้เมือขอข้าวเจ้ากิน ถึงเจ้าอยู่หั้นเด้ พ่อแม่เจ้าเฒ่าสิตายแล้ว สิเข้าโลงแล้ว เจ้ายังบ่เคยยื่น บ่เคยอิหยังให้ เฮือนเจ้าก็เฮือนตึกเฮือนก่อ เจ้าจึงเว้าให้หมู่ได้ เฮือนตึกเฮือนก่อก็ติดหนี้หมู่มาเฮ็ด บ่แม่นเฮือนเจ้าของ เฮือนรัฐ เฮือนธนาคาร เจ้าก็เอาเงินธนาคารมาเฮ็ด เจ้าอย่าสู่เว้าใหญ่ เขาสิมายึดมื้อใดก็เรื่อง ข้อยก็ยังบ่ฮู้ อันนั้นก็เรื่องของเจ้า ข้อยบ่สน เจ้าก็คือมีเฮือนตึกเฮือนก่อ เจ้าก็คือบ่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เจ้าให้ดี เจ้าสิมาเว้าให้ข้อยเฮ็ดหยัง พ่อแม่เจ้าก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่ เฒ่าสิพอสิเข้าโลงแหละ เจ้าก็มีลูกมีเต้า เจ้าก็บ่คิดเห็นเลยบ่ เพิ่นเลี้ยงเจ้ามา เจ้ายังสิมาเว้าให้ข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ ถึงข้อยสิทุกข์ พ่อแม่ข้อยลำบาก ข้อยก็ให้ ข้อยมีส่ำใดข้อยก็ให้ ข้อยมีน้อยข้อยให้น้อย มีหลายข้อยให้หลาย ข้อยเว้ากับพ่อกับแม่ข้อยตรงๆ ว่าข้อยบ่มี ข้อยมีข้อยก็ให้ ข้อยบ่เคยให้พ่อให้แม่ข้อยอันนั้น สิมาอันเว้ามาว่าจั่งซี้ พ่อแม่ข้อยยังบ่เคยเว้าเคยว่าหยังให้ข้อย บ่มีข้อยก็บอก พ่อเอ้ย ข้อยบ่มีเด้อ แม่เอ้ย ข้อยบ่มีเด้อ คันข้อยมีข้อยก็ให้เจ้า เจ้าบ่ต้องห่วง ข้อยเว้ากับพ่อกับแม่ข้อยจั่ง อันนี้จะสิมาเว้ามาว่าหยัง แล้วมาเว้าเรื่องแม่เรื่องอิหยังให้ข้อยฟัง ว่าแม่ข้อยบ่ดีจั่งซั้นบ่ดีจั่งซี้ แม่ข้อยบ่ดีจั่งใดก็แม่ข้อย ข้อยก็ฮักของข้อย ลาวบ่ดีก็ปล่อยลาว สิเฮ็ดหยังกับลาวได้ คนเฮาจิตใจมันบ่ได้คือกัน ลาวบ่ดี ลาวก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้ไผ คันผู้ใดบ่มาเฮ็ดให้ลาว ลาวก็สิไปด่าพวกเจ้าบ่ ลาวด่าพวกเจ้า แต่ว่าพวกเจ้าเว้าให้ลาว พวกเจ้าเฮ็ดให้ลาว ลาวก็ด่า ส่ำนั้นแหละแม่ข้อย <laughs> ไผสิว่าแม่ข้อยปากหมาก็อย่า แม่ข้อยบ่ดีก็อย่า ก็ลาวเป็นคนจั่งซั้นของลาว พวกเจ้าหั้นไปแหย่ลาว พวกเจ้าหั้นไปเว้าให้ลาว บ่เว้าให้ลาว บ่ว่าให้ลาว ลาวสิเฮ็ดให้ไผ ลาวก็ขายเครื่องของลาวไป ລາວເຮັດໄດ້ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ລາວເຮັດ. ເລື່ອງບັດນີ້ ເລື່ອງພໍ່ຂ້ອຍ ພໍ່ຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍເວົ້າໃຫ້ພໍ່ຂ້ອຍຟັງ. ພໍ່ຂ້ອຍ ພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນເລີກກັນເນາະ ຂ້ອຍກໍເວົ້າເລື່ອງໃຫ້ພໍ່ຟັງ. ຢ່າງໜ້ອຍພໍ່ຂ້ອຍ ເຖິງຂ້ອຍຊິບໍ່ໄດ້ດູແລຫຼາຍສ່ຳແມ່ ແຕ່ພໍ່ຂ້ອຍລາວກໍມີນ້ອງ ມີນ້ອງສາມຄົນ ນ້ອງຂ້ອຍກໍໃຫຍ່ເບິດແລ້ວ ເຂົາກໍດູແລອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ໄດ້ ອີ່ພໍ່ກັບແມ່ໃໝ່ ຂ້ອຍກໍຮ້ອງແມ່ຄືກັນ. ອັນນັ້ນຂ້ອຍກໍນັບຖືເພິ່ນເປັນແມ່ຄືກັນ ເພາະເພິ່ນກໍລ້ຽງຂ້ອຍມາແຕ່ນ້ອຍຄືກັນ. ຕອນຍັງນ້ອຍຂ້ອຍກໍໄປຢູ່ນຳເພິ່ນ ຂ້ອຍກໍຮັກເພິ່ນຄືກັນ. ແລະນ້ອງຂ້ອຍແຕ່ລະຄົນ ມັນກໍເປັນຜູ້ເປັນຄົນເດ້ລະ. ນ້ອງຂ້ອຍສາມຄົນ ເຖິງຜູ້ໜຶ່ງມັນບໍ່ດີ ມັນຊິບໍ່ເປັນຄົນ ຜູ້ເປັນຄົນ ມັນຊິດູແລຕົວເອງບໍ່ໄດ້ ແຕ່ສອງຄົນມັນກໍຍັງດູແລພໍ່ແມ່ໄດ້. ຂ້ອຍກໍບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ. ຂ້ອຍກໍມາຫ່ວງແຕ່ແມ່ຂ້ອຍ ເພາະວ່າແມ່ຂ້ອຍຫັ້ນ ຂ້ອຍເປັນລູກສາວຜູ້ໃຫຍ່ ແລະນ້ອງຂ້ອຍຫັ້ນກໍເປັນຜູ້ຊາຍອີກຜູ້ໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງກໍຜູ້ຊາຍກໍເສຍໄປແລ້ວ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ມັນກໍເປັນຜູ້ຊາຍເນາະ ມັນກໍເຮັດມັນຫາມັນຂອງມັນ ມັນກໍຫາກໍ 17 18 ປີ. ຂ້ອຍກໍບອກມັນວ່າ ໃຫ້ມັນດູແລເຈົ້າຂອງກໍພໍ ບໍ່ຕ້ອງກິນເຫຼົ້າເມົາຢາ ບໍ່ຕ້ອງໄປເຮັດແນວບໍ່ດີ ບໍ່ຕ້ອງໄປຫາເລື່ອງຫາລາວມາ. ແຄ່ນັ້ນ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າດູແລຕົວເອງ ຂ້ອຍກໍບອກນ້ອງຂ້ອຍແຄ່ນັ້ນ. ສ່ວນເລື່ອງແມ່ຂ້ອຍ ເລື່ອງອີ່ຫຍັງ ຂ້ອຍວ່າ ຂ້ອຍມີຂ້ອຍກໍໃຫ້ ຂ້ອຍກໍມີຂ້ອຍກໍສົ່ງໃຫ້. ແມ່ຂ້ອຍປາກດຽວ ກິນເຂົ້າລາວຊິກິນສ່ຳໃດ ຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງລາວຂາຍໄດ້ສ່ຳໃດກໍເປັນຂອງລາວ ໃຊ້ໜີ້ໃຊ້ສິນລາວໄປ ລາວມີໜີ້ມີສິນ ລາວເຮັດໜີ້ເຮັດສິນ ລາວກໍໃຊ້ໜີ້ໃຊ້ສິນເຂົ້າໄປ ສ່ຳທີ່ລາວຫາໄດ້ ລາວບໍ່ໄຫວ ລາວກໍໂທມາຂໍຂ້ອຍ ຂ້ອຍມີຂ້ອຍກໍໃຫ້. ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຄອບຄົວຂ້ອຍ ແຕ່ຢ່າງໜ້ອຍພວກຂ້ອຍກໍເຂົ້າໃຈກັນ ບໍ່ໄດ້ຜິດ ບໍ່ໄດ້ຖຽງ ບໍ່ໄດ້ຊິມາບັງບຽດສຽດສີກັນ ບໍ່ໄດ້ຊິມາອັນນັ້ນກັນ ຊິມາຮ້າຍມາດ່າກັນ. ໃຜເຮັດຜິດກໍມີແຕ່ຕັກແຕ່ເຕືອນ ເວົ້າໃຫ້ກັນ ບໍ່ວ່າພໍ່ວ່າແມ່ ບໍ່ວ່າລູກວ່າເຕົ້າ. ແຕ່ກີ້ແມ່ນແມ່ຂ້ອຍລາວບໍ່ດີ ບໍ່ດີກໍແມ່ນເລື່ອງແຕ່ກີ້ ເລື່ອງຜ່ານມາແລ້ວ.
ตอนนี้ลาวก็เข้าใจแล้ว ลาวก็ฮู้แล้ว ลาวก็อ่อนลงหลายแล้ว แต่กี้แม่ข้อยเป็นคนใจร้อน ลูกเว้าหยังก็บ่ฟัง เพราะลาวเชื่อคนอื่นหลาย บัดสุดท้ายเป็นจั่งใด บัดตัวเองบ่มีหยังมา คนอื่นเขามาซ่อยเจ้าบ่ ก็บ่แม่น ก็มีแต่ลูกซ่อย ไผอยู่ข้างๆ เจ้าก็มีแต่ลูก ส่วนเดี๋ยวนี้ลาวก็เข้าใจ ส่วนพวกเจ้า อันมักเอาเรื่องข้อยไปเว้า กะให้ดูแลเจ้าของ ดูแลลูกเจ้าของให้ดี ลูกเจ้าของเป็นจั่งใด เจ้าก็ฮู้อยู่แก่ใจ คันอันเรื่องลูกเจ้าของคือเก็บมิดเก็บเงียบแท้ คิดว่าหมู่บ่ฮู้บ่ คิดว่าไทบ้านเขาบ่รู้บ่ ว่าลูกเจ้าของอะเป็นจั่งใด ลูกเจ้าของอะดีส่ำข้อยบ่ เท่านั้นแหละ ยังเรียนบ่จบ อย่าสู่ให้เขาเอาไปสีฟรี ลูกเจ้าหั่น ไทบ้านผู้ใดเขาก็ได้สี อย่าสู่เว้าหลาย เห็นว่าข้อยอยู่อันมาเล ข้อยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยัง กะอย่างน้อยข้อยก็พอได้ฮู้ดอก ว่าพวกเจ้าอยู่บ้านเป็นจั่งใดแหน่หั้นนะ ผู้ใดเป็นจั่งใดข้อยก็พอฮู้ ข้อยบ่ได้หลับหูหลับตาอยู่ ขอให้ลูกเจ้าเรียนให้จบ ให้มันมีงานดีๆ เฮ็ด บ่ต้องละเหเร่ร่อนคือข้อยก็แล้วกัน ข้อยบ่ดี แต่ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง สร้างความเดือดร้อนอิหยังให้พ่อแม่ข้อย ข้อยบ่เคยเฮ็ดหยังให้พ่อแม่ข้อยเดือดร้อน บ่เคยเฮ็ดอิหยังให้พ่อแม่ข้อยทุกข์ใจ ที่พ่อแม่ข้อยทุกข์ใจย้อนข้อย ก็ย้อนไทบ้านไทเมืองส่อ เว้าน้อยเว้าใหญ่ให้ข้อย เว้าจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าข้อยบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ ต่อหน้าเฮาเว้าอย่างหนึ่ง ลับหลังเฮาเว้าอย่างหนึ่ง ต่อหน้าเฮาเว้าดีดี พอลับหลังเฮา แม่เฮาไปหาจั่งซี้ เว้าให้แม่เฮาจั่งซั้นจั่งซี้ จากฝ่ามือเป็นหลังตีนน่ะ ปากไทบ้าน บ่แม่นข้อยบ่ฮู้ แต่ข้อยขี้คร้านเว้านำพวกเจ้า บ่มีเวียกมีงานหยัง หาแต่โสเหล่กัน หาแต่เว้าขวัญผู้นั้น เว้าขวัญผู้นี้ จับกลุ่มเว้าหั้นเว้านี่ บ่เห็นทำมาหาแดกหยัง อย่าสู่มาเว้า ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເວົ້າ ເວລາຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວມັນຊິເບິ່ງໜ້າກັນບໍ່ຕິດ. ທີ່ບໍ່ເວົ້າບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ ຂ້ອຍຮູ້ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເວົ້າ. ຄົນຮັກຂ້ອຍກໍມີ ຄົນຊັງຂ້ອຍກໍມີ. ຂະໜາດຄົນຮັກພວກເຈົ້າ ເວລາພວກເຈົ້າຜິດກັນມາ ເຂົາກໍເອົາເລື່ອງພວກເຈົ້າມາເວົ້າສູ່ຂ້ອຍຟັງ ທັງໆທີ່ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢາກຮູ້ເລື່ອງພວກເຈົ້າ. ຂ້ອຍຢູ່ບ້ານ ຂະໜາດຂ້ອຍຢູ່ໄກສ່ຳນີ້ ເຂົາກໍຍັງໂທມາບອກຂ້ອຍ ມາເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍຟັງ ວ່າພວກເຈົ້າເວົ້າອີ່ຫຍັງໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ວ່າພວກເຈົ້າເວົ້າອີ່ຫຍັງໃຫ້ຜູ້ໃດແດ່. ເຖິງຂ້ອຍຊິຢູ່ພີ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດອີ່ຫຍັງໃຫ້ພວກເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ເດືອດຮ້ອນພວກເຈົ້າເດ້. ຂ້ອຍເມືອ ຂ້ອຍມີຂ້ອຍກໍກິນ ບໍ່ມີຂ້ອຍກໍບໍ່ກິນ. ຂ້ອຍມີຂ້ອຍກໍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງ ຂ້ອຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງ ຂ້ອຍໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ໃຫ້ປ້າໃຫ້ລຸງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍໄປບອກຜູ້ໃດວ່າ ຂ້ອຍເອົາໃຫ້ເງິນໃຫ້ເທົ່ານີ້ເທົ່ານັ້ນ. ຂ້ອຍມີ 500 ຂ້ອຍກໍໃຫ້ 500 ມີ 1000 ຂ້ອຍກໍໃຫ້ 1000. ຂ້ອຍມີໜ້ອຍຂ້ອຍໃຫ້ໜ້ອຍ ມີຫຼາຍຂ້ອຍໃຫ້ຫຼາຍ. ເພາະວ່າເພິ່ນມີບຸນຄຸນກັບຂ້ອຍ ເພິ່ນລ້ຽງຂ້ອຍມາຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍ ພີ່ປ້ານ້າອາ ປ້າລຸງ ຜູ້ໃດດີກັບຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍດີນຳ. ຂ້ອຍເມືອມີ 100 ຂ້ອຍກໍຍື່ນ 100 ມີ 500 ຂ້ອຍກໍຍື່ນ 500. ແມ່ເອີຍ ຂ້ອຍມີສ່ຳນີ້ເດີ. ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງຂ້ອຍ ພີ່ປ້ານ້າອາ ເອື້ອຍ ອີ່ແມ່ ອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ ລຸງອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ ຂ້ອຍຮ້ອງພໍ່ຮ້ອງແມ່ເບິດ. ພໍ່ເອີຍ ຂ້ອຍມີສ່ຳນີ້ເດີ ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າສ່ຳນີ້. ຂ້ອຍກັບມາແຕ່ພຸ້ນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີຫຼາຍ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ 500 1000 ແລ້ວແຕ່. ຂ້ອຍບໍ່ມີຫຼາຍ ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າຊື້ບັດເຕີມເງິນເດີພໍ່ ຊື້ຢາສູບເດີພໍ່ ໃຫ້ນັ້ນໃຫ້ນີ້. ເອົາແມ່ ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າສ່ຳນີ້ເດີ ໄວ້ຈ່າຍກິນ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້. ຂ້ອຍໃຫ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍໄປບອກໃຜເດ້ລະ ວ່າຂ້ອຍເອົາເງິນໃຫ້ໃຜ. ເພາະມັນເປັນເລື່ອງສ່ວນໂຕຂອງຂ້ອຍ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ໃຜຂ້ອຍກໍໃຫ້. ເພາະວ່າແຕ່ນ້ອຍມາເພິ່ນກໍລ້ຽງຂ້ອຍ ເຖິງເພິ່ນຊິລ້ຽງດີລ້ຽງບໍ່ດີ ຊິເປັນຈັ່ງໃດ ຢ່າງໜ້ອຍເພິ່ນກໍຍັງມີນ້ຳໃຈລ້ຽງຂ້ອຍມາ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ ຂ້ອຍໃຫ້ ຂ້ອຍກັບບ້ານຂ້ອຍໃຫ້ເບິດ. ບໍ່ວ່າຜູ້ໃດ ຂ້ອຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງ ໃຫ້ປ້າໃຫ້ລຸງ ໃຫ້ໜ້ອຍໃຫ້ຫຼາຍເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ວ່າຂ້ອຍມີໜ້ອຍມີຫຼາຍ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ ມີສ່ຳຂ້ອຍ ກຳລັງຂ້ອຍຫາ ກຳລັງຂ້ອຍມີ ຂ້ອຍໃຫ້. ແລ້ວພວກເຈົ້າເຄີຍໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ເຈົ້າບໍ່? ຄັນເຈົ້າບໍ່ເຄີຍໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ເຈົ້າ ເຈົ້າກໍຊິມາເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍ. ຂະໜາດພໍ່ແມ່ເຈົ້າຢູ່ຈຳ ອັນນັ້ນ ພວກເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ໃຫ້ ພວກເຈົ້າກໍຍັງບໍ່ເຄີຍຖາມພໍ່ຖາມແມ່ ພໍ່ເອີຍກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ແມ່ເອີຍກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ເຄີຍເວົ້າເຄີຍວ່ານຳພໍ່ນຳແມ່ແບບນີ້ຢູ່ບໍ່? ຄັນພວກເຈົ້າບໍ່ທັນເຄີຍເວົ້າເຄີຍວ່ານຳພໍ່ນຳແມ່ແບບນີ້ ກໍໄປເວົ້ານຳພໍ່ນຳແມ່ ຢ່າສູ່ມາເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍ ເພາະຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເວົ້າຫຍັງໃຫ້ພວກເຈົ້າ ມີແຕ່ພວກເຈົ້າເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍ. ຄັນຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວ ມັນຊິແນມໜ້າກັນບໍ່ຕິດ.
ซุมไทบ้านไทเมือง มักเว้ามักว่า สุมหัวกัน เว้าขวัญผู้นั้น เว้าขวัญผู้นี้ เฮ้ย แต่แม่นเพิ่นมีความสุข เว้าให้คน มือถือสาก ปากถือศีล หน้าไหว้หลังหลอก เว้าให้หมู่จั่งซั้นจั่งซี้ คันเจ้าบ่ได้รู้เรื่องครอบครัวข้อย บ่ได้ฮู้เรื่องอิหยัง ก็อย่าสุมาเว้าให้ข้อย ข้อยบ่อยากอยู่ในบ้าน ข้อยบ่อยากเอาผัวอยู่พุ้น ก็ญ้อนจั่งซี้นั่นล่ะ หนึ่ง บ่เฮ็ดหยัง กินเหล้า สุมหัวกันกินเหล้า สอง เล่นไพ่ สาม นินทาหมู่ มีเวียกหยังพวกเจ้า ขอให้พวกเจ้าเจริญขึ้น เจริญขึ้นก็แล้วกัน เฮ็ดจั่งซั้น ข้อยบ่มักแบบนั้น ข้อยก็บ่อยากอยู่แบบนั้น คนดีก็มี คนดีเพิ่นก็มี คนชั่วเพิ่นก็มี แต่พวกเจ้าบ่มีเวียกหยัง สุมหัวกันแล้วก็เว้า มีแต่เท่านั้นแหละ กินเหล้าเมายาแล้ว บ่มีเงินบ่มีคำ ผิดกัน ผัวเมียตีกัน ม่วนพวกเจ้า ความสุขของพวกเจ้า เฮ็ดไปโลด ความสุขของข้อยก็คืออยู่กับผัวข้อยแบบนี้ ถึงข้อยสิบ่มีอยู่มีกินหลายปานนั้น บ่มีอยู่มีกินเลิศหรูอิหยัง ข้อยก็มีความสุขของข้อย หนึ่ง ข้อยบ่ได้ทะเลาะกันกับผัวข้อย สอง ข้อยก็มักแบบนี้ ผัวข้อยบ่กินเหล้าเมายา บ่ผิดบ่เถียงกัน จั่งซี้ อยู่เฮือนอยู่ซาน มีหยังก็ซ่อยกัน ผัวข้อยออกไปเฮ็ดงานข้างนอก หาเงิน ข้อยอยู่บ้าน ข้อยอยู่บ้าน ข้อยก็เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวกับข้าว ไว้ท่าผัวข้อยกลับมาตอนแลง กินข้าวกินน้ำนำกัน อยู่เฮือนอยู่ซานนำกัน ไปไสไปนำกัน แค่นี้ความสุขของข้อย บ่ได้มีหยังหลาย ปู่ย่าฮักข้อยพอ พ่อแม่ฮักข้อยพอ เข้าใจข้อยพอ พี่น้อง พี่ป้าน้าอา เพิ่นแพง เพิ่นให้หยังมาข้อยก็เอา เอามาข้อยเสื้อผ้ามันหลาย ข้อยก็แจกคนอื่นไป คนเฮ็ดงานอินดอกอินโด เขามาเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาบ่มี ข้อยก็ให้ เขาให้ข้อย ข้อยก็ให้ต่อ ข้อยบ่มาเก็บมาเมี้ยน ของนอกกาย ข้อยบ่สนใจ มีข้อยก็ใส่ บ่มีแล้วก็แล้ว ข้อยบ่แต่งโตงามๆ อยู่บ้านอยู่ซอง แม่น ข้อยเฮ็ดจั่งซี้ ข้อยพอใจแบบนี้ ข้อยอยากอยู่แบบนี้ แต่ออกไปข้างนอก มีงานมีการ ไปหั้นไปนี่ ไปงานนั้นงานนี้ ກັບຜົວ ຂ້ອຍກໍແຕ່ງ ອັນນັ້ນຂ້ອຍແຕ່ງ ແຕ່ຊິຢູ່ບ້ານຢູ່ຊ່ອງ ຊິໃຫ້ຂ້ອຍແຕ່ງ ຂ້ອຍບໍ່ມັກ. ຂ້ອຍຢາກຢູ່ຈັ່ງຊີ້ ຢູ່ແບບຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ໂກໂລໂກໂສຂອງຂ້ອຍ. ຂ້ອຍກໍຢູ່ ຂ້ອຍມີຄວາມສຸກຂອງຂ້ອຍ. ພີ່ນ້ອງ ຝາກໄວ້ເທົ່ານີ້ກ່ອນ ມື້ໜ້າຊິມາເວົ້າໃຫ້ຟັງເລື່ອງອັນເຂົາເມົາຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍເປັນຈັ່ງໃດ. ອັນຜູ້ໃດອັນໄດ້ຜົວອັນເມືອງນອກເມືອງນາ ບໍ່ໄດ້ຜົວອັນບໍ່ແມ່ນຜົວໄທບ້ານໄທເມືອງເຮົາເນາະ ເປັນໄດ້ຜົວອັນເມືອງນອກເມືອງນາຢູ່ອັນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເຂົາກໍຊິມັກເວົ້າໃຫ້ວ່າ ອີຫຍັງ ເອົາຜົວກໍຄືເອົາຜົວທຸກຜົວຍາກຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ຄືບໍ່ຫາເອົາຄົນລວຍ ຄົນລວຍຜູ້ໃດກໍຢາກໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັດນັ້ນຂ້ອຍຊິມາເວົ້າໃຫ້ຟັງໃໝ່ເດີ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.